ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel อยู่กับตาหน่วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวมาเปิดน้ำครับ เปิดน้ำนา เพราะว่านาใต้กลัวน้ำจะไม่แห้งนะครับ แต่เองอั้นนะครับ ก็เลยจะไปเปิดให้ครับ ก็ดูว่าจะแล้งไหมครับ ปีนี้ฝนดีครับ ฝนดีมากครับ จะทำไมก็ไม่รู้จะทำแบบไหนแหละครับ ก็ทำหาเอาครับ เปิดถ้าแห้งเองก็จะได้ทำง่ายนะครับ ไถหว่านง่ายครับ เดี๋ยวไปเปิดครับ ไปดูระยะเดือนหนึ่งนี่จะแล้งไหม ถ้าแล้งเดือนหนึ่งก็พอทำได้นะครับ แห้งทำได้ ถ้าตกแบบนี้ก็คงจะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่านาแถวนี้รถมีแต่รถใหญ่นะครับ รถใหญ่ลงก็ติดลมนะครับ ไม่เหมือนรถเดินตามแต่ก่อนนะครับ ถ้ารถเดินตามแต่ก่อนเขาไถได้สบายครับ แต่รถใหญ่นี่ต้องแห้งครับ ถึงจะไถได้ดี มาถึงนาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ น้ำเต็มเลย น้ำเต็มนา เดี๋ยวไปเปิดนะครับ มีช่องเปิดอยู่ครับ นี่ครับ น้ำเยอะแยะ เต็มในเต็มหนึ่ง เดี๋ยวไปเปิดครับ โอ้ย ไม่ต้องเปิดแล้วครับนี่ ไหลตลอด มันจะแห้งเป็นนี่แบบนี้ แห้งไม่เป็นดอก นี่ครับ เปิดออกเลย เอ้า ดูจะเห็นไหม ตามมาครับ เฮ้อ ไม่เคยเดินดูอ่ะ จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวจะลองไปเดินดูจักนิด หว่านเทือกมันว่าทำยากและร้อนกลัว ไม่อยากให้เฒ่ามีปัญหากันเลย เปิดให้เฒ่าไปเถอะ เฒ่า
ไอ้ซากเขาเต็มมันไม่แห้งดอก
เฒ่าว่าของเฒ่ามันจะไม่แห้งว่ะ ให้เปิดว่ะ นี่ว่ายิ่งเปิดยิ่งไม่แห้ง ก็ว่ามันก็จะไหลลงไปนู่นเนาะ
มันเป็นโคลนอ่ะ
เออ
โคลนอ่ะ เขาจะทำยาก
นั่นแหละ ก็ช่างแก แกคิดยังไงล่ะ เองทำตามแกก็เร็วไป ให้เปิดก็เปิดแล้ว ไม่คัดแล้ว อันนี้ แต่ตามจริงอะ ฉันหว่านกล้าแล้ว ฉันหว่านกล้าแล้ว ปล่อยไปตามธรรมชาติ นี่ปล่อยตามธรรมชาติ เพราะว่าเองมีกล้าดำ <laughs> นั่นแล้ว เพราะว่าให้เหล็กจัดการแล้ว <laughs> หว่านมันตาใหญ่เลย หว่านนู่น เลาะหว่านไอ้เหล็กนู่น <laughs> มันไม่แห้งเองก็ทำตามไม่แห้ง ถ้ามันแห้งเองก็ทำตามแห้งมาละ ไม่ยาก นั่นเลย นี่ครับ มีแต่น้ำ ดูจะเอาไง ปล่อยไป นาข้างเคียงเขาสบายใจกันพอ เองก็ทำตามไป ลำบากก็ลำบากแล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับท่านครับที่เข้ามารับชมครับ แล้วพบกับเกษตรข้างบ้าน channel คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ